ก็สวัสดีครับครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาไล่ ไฟของ Leo นะครับ ก็ ต่อมาด้วยก็คือปัญหาก็คือ Leo นะครับ ไฟเลี้ยวติด ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับเนี่ยติดข้างซ้ายข้างเดียว ก็เดี๋ยวผมเปิดอาการให้ดูนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวลองดู เนาะ ติดนะครับ ข้างซ้ายติดนะครับ แต่ว่า ผมเปลี่ยนมาข้างขวานะครับ ข้างขวาไม่ติดครับ แล้วก็ลองเช็คดูที่ที่หลอดนะครับ เช็คดูที่หลอด เพราะว่า ไม่รู้ว่าหลอดมันขาดไหมนะครับ ก็ลองเช็คดูแล้วนะครับ หลอดไม่ขาด พอหลอดไม่ขาดนะครับ ผมก็มาไล่ดูที่สวิตช์นะครับ ตอนนั้นมันติดนะครับ ติดแล้วก็ดับ ติดดับ แล้วก็ลองเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวสองตัว ก็เหมือนเดิมครับ รีเลย์ไม่เสีย ทีนี้ผมมาเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาหนึ่ง ผมลองไล่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่เดี๋ยวเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ข้างขวาที่มัน ไม่ติดไว้นะครับ นะ แล้วผมก็มาไล่ดูที่จุดต่อนะ จุดต่อนี่เนี่ยนี่ครับ ติดครับ แค่ขยับจับ ติด โอ้ย น่าจะเป็นที่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กที่มัน เราใช้ไปนานๆแล้วนะครับ ใช้ไปนานๆแล้วทีนี้ เกิดหลวมเนาะ ทำให้ผมต้องไล่ทั้งระบบเลยนะครับ ไล่ดู แกะสองรอบสามรอบ พอใส่ เฟรมไปแล้วใส่เปลือกไปแล้วกลับกลายเป็นไฟไม่ติดที่ไหนได้นะครับ นี่ครับปลั๊ก เนี่ย ดับแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองจับนะนะ แค่จับนะครับ อืมนะครับ ก็เนี่ยคือเอ่อปัญหาหนึ่งนะครับที่ เรามองข้ามกันก็คือเรื่อง แจ็คเสียบขั้วเสียบที่มัน อาจจะ มันใช้มานานนะครับ มันใช้มานานมันคงจะอยู่ ในสภาพที่เริ่มจะแบบหลวมนะครับ หรืออาจจะแบบ มีเกลือมีอะไรที่ไปเกาะพวกสวิตช์มันนะครับเนี่ย นี่ผมไล่มาทั้งวันสองวันนะ แล้วมาเจอจุดนี้ครับ เป็นจุดที่แบบ อาจจะต้องเดี๋ยวล้างใหม่นะครับ ล้างใหม่แล้วก็ลองดูนี่ครับ ลองเปิดดู นี่เอ้าดูนี่ ติดนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์กับใครที่กำลังไล่ ชุดไฟเลี้ยวอยู่ก็ ฝากกดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีคลิป หน้าในการซ่อมเดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ มี ปัญหาอะไรก็มาแชร์กัน ตอนนี้ Leo ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือปัญหาที่ มัน ที่เรามองข้ามนะครับ คิดว่าไฟมันขาด โอเคครับ จบ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ